อ๋อนักเรียน มาเตะบอลแถวเนี้ยระวังด้วยอย่าเตะแรงเดี๋ยวมันจะไปโดนคนอื่นเขาแล้วระวังรถเขาด้วยเข้าใจไหม
ครับครู
เฮ้ยเล่นอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย สวยแล้วโอ้ยป้านก
สวยแล้ว โอ้โห
ป้าครับ ผมขอโทษนะครับพวกผมไม่ได้ตั้งใจ
ป้าผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ
สนามมีทำไมไม่ไปเล่นที่สนามที่เยอะแยะมาเล่นอะไรตรงนี้เห็นไหมเนี่ยชนเข้าของแล้วเธอไปหมดแล้วเนี่ยช่วยกันเก็บให้หมดเลย
พวกผมขอโทษครับ
เก็บเลยเก็บเลย สนามมีไม่ไปเล่น เล่นอะไรกันตรงนี้
เฮ้ยบอลอย่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์เดี๋ยวก็หกหมดหรอก
ไม่ต้องห่วงเราถือแบบนี้มันจะไม่หกอยู่แล้ว
เนี่ยบอลเราบอกแล้วให้ถือดี
เออโอ้ยทำไมมันซวยแบบนี้เนี่ยยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
ๆเก็บเก็บ
โอ้ย โอ้ย
เฟย์ ทำอะไรเนี่ยหกแล้วเธอหมดเลย
คือหนูรีบค่ะครู
ไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหม
เปล่าเปล่าค่ะครูเปล่า
เก็บให้เรียบร้อยเลยนะ
ค่ะครู โอ๊ยทำไมวันนี้มันซวยอย่างนี้เนี่ย
โอ้โหเขียนอะไรเนี่ยตรงนี้เลขอะไร
ข้อนี้มันยากมากเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้
เลขสี่เหรอลบสามป่ะ
อันนี้เลขสี่ลบสามลบสาม
สี่ลบสาม
อันนี้อะไร had to เหรอ
อืมเฮ้ยเสร็จกันหรือยังเนี่ย
ยกกำลังสอง ใกล้แล้วใกล้แล้วเนี่ยแต่มันไม่ค่อยเข้าใจภาษาอังกฤษไง
นี่ไงก็ลอกตามเลย
ตัวเลขก็วุ่นวายเนี่ยเขียนอะไรแล้วมือเขียนได้ดีเดียวดี
Y Y
โอ้โหนึกว่าตัวแซด
Y
had to อันนี้ what ปะเนี่ย
ใช่
ทำอะไรกันน่ะ
ลอกกับบ้านเฟโมจิอยู่
เนี่ยใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
เออ
อืมดีดี
ก็ใช่ก็ลอกกันบ้างก็ต้องดีอยู่แล้วไง
ลอกการบ้านเพื่อน ไปยืนกระต่ายขาเดียวหน้าโรงเรียนเลย เฟกับโมจิด้วย โทษฐานให้เพื่อนลอกการบ้านไป ไปลุก
แล้วการบ้านจะส่งมาให้
ลุกไปเลยลอกการบ้านสอนก็สอนแล้วทำไมทำกันไม่ได้ ไป ยืนไปเลยนะจนกว่าออดจะดัง
มันร้อนครับครู
ยืนไป
โอ้ยมันคงไม่มีอะไรซวยไปกว่านี้แล้วมั้ง นั่นดิซวยตั้งแต่เช้าแล้ว
อย่าทักดิเดี๋ยวก็ซวยอีกหรอก
เฮ้ยเฮ้ย
เย้
ละครจบแล้ว
ละครจบแล้ว
ละครพวกเรามีหลายตอนนะครับ ของพวกเราเนี่ย on air ทุกวันอาทิตย์เจ็ดโมงเช้านะครับ
ละครของเรามีหลายตอนกดตรงนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะครับ
อย่าลืมนะครับ
เอายืนทำอะไรกันตรงนี้
เอา
ฝากละครอยู่ครับ
ฝากคนดู
ไปดูละครกันได้แล้ว
อ๋อครับ
โอ้ครับครับ ไอ้โอ้ยไอ้
ไป
ครูครูครู
เด็กพวกนี้
ละครมายังละครมายัง
มาแล้วครับป้า ไปดูได้เลย
เอ้าก็ไปดูสิโอเคอย่าลืมติดตามนะคะเรามีละครทุกอาทิตย์เลยจ้า
อย่าลืมไปดูกันนะเด็กๆ